สำหรับปีหน้านะครับปี 2564 เราจะได้เห็นโครงการที่สำคัญอีกโครงการหนึ่งนั่นคือโครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC นะครับซึ่งจะมีการลงทุนทั้งจากภาครัฐและเอกชน ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านคมนาคมขนส่งโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลและการพัฒนาส่งเสริมการท่องเที่ยว นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยภายหลังการเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC นะครับว่าเป้าหมายในปี 2564 ต้องการให้เกิดการลงทุนในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกไม่ต่ำกว่า 3 แสนล้านบาทเนื่องจากเศรษฐกิจไทยเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นตามลำดับ ทั้งนี้ข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI มีโครงการขอรับการส่งเสริมใน EEC ช่วง 9 เดือนแรกจำนวน 313 โครงการมูลค่ารวม 109,430 ล้านบาทซึ่งลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่หากพิจารณาจากตัวเลขการออกบัตรส่งเสริม 9 เดือนอยู่ที่ 309 โครงการซึ่งเพิ่มขึ้น 16% คิดเป็นมูลค่าการลงทุน 185,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 47% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนายสุพัฒนพงษ์ยังกล่าวต่ออีกนะครับว่าทั้งนี้ต้องการให้เร่งเดินหน้าโครงการท่าเรือแหลมฉบังและนำเสนอเข้าที่ประชุมบอร์ด EEC เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการลงทุนในสิ้นปีนี้เพราะจะทำให้โครงสร้างพื้นฐานหลักใน EEC มีความคืบหน้ารองรับการลงทุนในอนาคต และนอกจากนี้นะครับที่ประชุมยังได้รับทราบความก้าวหน้าแผนพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ EEC เพื่อยกระดับภาคเกษตรใช้เทคโนโลยีให้ผลการผลิตสูงขึ้นเข้าถึงการตลาดมูลค่าสินค้าและเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรซึ่งจะเทียบเท่ากับกลุ่มอุตสาหกรรมและกลุ่มบริการโดยมีการจัดตั้งระเบียงผลไม้ภาคตะวันออกเพื่อพัฒนาความรู้ด้านอีคอมเมิร์ซให้กับเกษตรกรพัฒนาเวชสำอางจากผลิตผลการเกษตรและพัฒนาการปลูกผักอินทรีย์ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาต่อกันอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยี 5G ใน EEC นะครับซึ่งจะปักหมุดที่อู่ตะเภาและบ้านฉาง ซึ่งการวางโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยี 5G จะเป็นจุดขายและแต้มต่อที่สำคัญให้การขับเคลื่อนเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ให้ก้าวสู่การเป็นเขตเศรษฐกิจอัจฉริยะและมีโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ Thailand 4.0 ตามนโยบายของรัฐบาล เนื่องจากเทคโนโลยี 5G จะพลิกโฉมหน้าโครงสร้างภาคการผลิต ภาคธุรกิจ ภาคบริการ และยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชน โดยล่าสุดทาง EEC และ TOT ได้ร่วมมือกันเดินหน้าให้บริการโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมรองรับระบบ 5G และเตรียมประกาศเขตเศรษฐกิจพิเศษ 5G ในพื้นที่สนามบินอู่ตะเภา มาบตาพุด และอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง คาดจะใช้เวลา 3 เดือนจัดทำแผนให้ชัดเจน สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกและบริษัท TOT จำกัดมหาชนหรือ TOT ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU การให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคมเพื่อรองรับระบบสื่อสารและเทคโนโลยี 5G ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเพื่อเสริมความเข้มแข็งทางด้านการลงทุนยกระดับภาคธุรกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างยั่งยืนเมื่อเทคโนโลยี 5G พร้อมการลงทุนเทคโนโลยีขั้นสูงจะหลั่งไหลมาในพื้นที่ EEC นายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES เปิดเผยว่าเงื่อนไขที่ทำให้นักลงทุนตัดสินใจย้ายฐานการลงทุนมาไทยไม่ได้อยู่ที่จุดเด่นของโครงสร้างพื้นฐานและแรงงานค่าแรงถูกอีกต่อไปแต่จะต้องวางโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยี 5G เพื่อมารองรับเทรนด์การลงทุนของโลกที่มุ่งเน้นอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงมากขึ้นเนื่องจาก 5G จะช่วยสนับสนุนและขยายโอกาสทางการพัฒนาบริการดิจิทัลด้านต่างๆนะครับให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้กว้างขึ้นยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนเกิดการสร้างรายได้ในพื้นที่ EEC มากขึ้นเพราะไม่ได้ใช้งานเพียงแค่ภาคอุตสาหกรรมเท่านั้นดังนั้นกระทรวง DES และสกพอ.จึงต้องเร่งวางระบบโครงสร้างพื้นฐาน 5G ขึ้นมารองรับและเพื่อทำให้ประเทศไทยมีจุดเด่นเหนือคู่แข่งชาติอื่นๆทางด้านนายคณิตแสงสุพรรณเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกกล่าวว่าความร่วมมือกับ TOT จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเนื่องจาก 5G เป็นการทำให้เกิดโครงสร้างพื้นฐานและวันนี้จะเป็นการนำ 5G ไปใช้ประโยชน์จริงและเป็นรูปธรรมโดยจุดแรกของการพัฒนา 5G คือสนามบินอู่ตะเภาซึ่งในอนาคตจะเป็น 5G เต็มรูปแบบ 2. นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดซึ่งมีธุรกิจอยู่จำนวนมากซึ่งทาง TOT จะเข้าไปช่วยพัฒนาให้กับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดและมีหลายบริษัทสนใจเข้ามาร่วมพัฒนาในระยะแรกและ 3 นะครับอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองซึ่งเป็นพื้นที่ตรงกลางระหว่างสนามบินอู่ตะเภาและนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดมีพื้นที่กว่า 10 ตารางกิโลเมตรที่จะพัฒนาให้เป็นเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City อย่างเป็นรูปธรรมและจะขยายไปพื้นที่อื่นในอนาคต โดยทาง TOT จะลงทุนวางท่อเสาสายส่งสัญญาณระบบไฟเบอร์ออปติกสำหรับโครงการ 5G และจะใช้เวลา 3 เดือนในการศึกษารายละเอียดแนวเส้นทางการวางโครงสร้างพื้นฐานดังกล่าว เพื่อช่วยรองรับการใช้งานของผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรม ธุรกิจการแพทย์และตั้งศูนย์รวมสำหรับธุรกิจสตาร์ทอัพ หลังจากนั้นจะประกาศเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ 5G และจะหารือกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เพื่อพิจารณาสิทธิประโยชน์ที่จะได้เพิ่มเต็ม เช่น สิทธิประโยชน์พื้นที่ สิทธิการเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทย และใบประกอบธุรกิจของชาวต่างชาติ ซึ่งแผนดังกล่าวจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกในช่วงเดือนธันวาคมนี้ สำหรับสนามบินอู่ตะเภานะครับ ก็ถือเป็นโครงการต้นแบบในการร่วมพัฒนาสนามบินที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยการขยายขีดความสามารถในการบริการของท่าอากาศยานให้มีความพร้อมรับความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ การลงทุน อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการขนส่ง ตามแผนที่ดำเนินงานของ EEC ภายใต้นโยบาย Thailand 4.0 รวมถึงการเชื่อมโยงผู้โดยสารกับสนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมิ ตลอดจนการมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคได้นั้น เทคโนโลยี 5G มีความสำคัญเป็นอย่างมาก สำหรับอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ ถือเป็นทำเลที่ตั้งอันโดดเด่นมีความพร้อมทั้งโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐาน การขนส่งและการเดินทางที่สะดวกสบายครบครัน เพราะมีทางหลวงหมายเลข 7 คือมอเตอร์เวย์มุ่งสู่พื้นที่ อีกทั้งยังใกล้จุดศูนย์กลางการคมนาคมและโลจิสติกส์ทั้งทางอากาศ อย่างสนามบินอู่ตะเภาและทางน้ำซึ่งก็คือท่าเรือน้ำลึกมาบตาพุดและยังมีโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน ดอนเมืองสุวรรณภูมิและอู่ตะเภาจึงเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการสร้างเมืองที่อยู่อัจฉริยะ โดยโครงการโครงสร้างพื้นฐาน 8 ด้านของความเป็นเมืองอัจฉริยะที่เราจะได้เห็นในบ้านฉางนะครับ ก็คือ 1. พลังงานอัจฉริยะ 2. การสัญจรอัจฉริยะ 3. ชุมชนอัจฉริยะ 4. สิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ 5. เศรษฐกิจอัจฉริยะ 6. อาคารอัจฉริยะ 7. บริหารจัดการเมืองอัจฉริยะ และ 8. นวัตกรรมอัจฉริยะ สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้นะครับ ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาใช้โครงสร้างพื้นฐานระบบโทรคมนาคมและดิจิทัล เพื่อรองรับการสื่อสารข้อมูลความเร็วสูงด้วยเทคโนโลยี 5G ที่จะช่วยกลุ่มอุตสาหกรรมลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ เพื่อดึงดูดนักลงทุนและผู้ประกอบการทั่วโลกให้สนใจเข้ามาร่วมลงทุนในพื้นที่ EEC โดยทาง EEC และ TOT จะร่วมกันเตรียมความพร้อมให้บริการระบบ 5G เต็มรูปแบบแก่ภาคอุตสาหกรรม และผู้ประกอบการภาคเอกชนอื่นๆ ที่จะเข้ามาใช้โครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมร่วมกัน เพื่อลดต้นทุนซ้ำซ้อนระหว่างภาครัฐและเอกชน ใช้ทรัพย์สินของรัฐให้เกิดประโยชน์สูงสุด และไม่เป็นการผูกขาดทางด้านธุรกิจ เพื่อนๆสามารถติดตามความก้าวหน้าของโครงการ EEC นะครับได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ